อ่ะทักทายกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ พวกเราจาก BLANK The Series ค่ะเติมคำว่ารักลงในช่องว่างค่ะ
Like the series ค่ะ
อ่ะเด็กขยับขึ้นมาใกล้ๆไมค์นิดนึงโอเค เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วที่จะได้ดูกับแฟน
พี่ไอซ์
ก่อนเลย
เนี่ย
ก่อนเลยในฐานะในฐานะ
ในฐานะ
<laughs>
เอ่อมันมันใจหายค่ะ ใจหายแล้วก็ เราก็มีความสุขในเวลาเดียวกันที่ทุกคนเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือแฟนๆ มากันเยอะมาก มีคนให้ความสนใจเยอะมาก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยติดตามชื่นชอบชื่นชมในซีรีส์ Blank เติมคำว่ารักลงในช่องว่าง แล้วก็คอย support พวกเราตั้งแต่ต้นจนมาถึงวันจบ อี พี วันนี้แล้วก็ใจหายใจหายมากๆค่ะ แล้วก็ ก็เหมือนกับทุกคนที่ว่าไม่อยากให้จบ แต่ว่ามันต้องมีวันวันจบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ก็พยายามจะไม่ร้องไห้นะคะ กลัวมัสคาร่าเลอะ
เออคนอื่นล่ะคะ
น้องโย
ก็เวลาผ่านไปไวมากเลยค่ะ ตอนซีซั่นแรกเรายังรู้สึกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานอยู่เลย <laughs> แล้วแบบว่าลืมตามาอีกทีก็จบซีซั่นที่สองแล้ว ดีใจมากๆกระแสตอบรับดีมาก ก็ต้องขอบคุณทั้งไทยแฟนแล้วก็ inter fan ด้วยค่ะ ที่ให้ความเอ่อให้กระแสตอบรับที่ดีกับเราด้วย
พี่ไอซ์ค่ะ
โอเคก็ดีใจมากจริงๆแล้วก็ใจหายสุดๆไปเลยค่ะเพราะว่ามันจบแล้วเนาะอะไรอย่างงี้แต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้กลับมาเจอกันอีกในเรื่องถัดไปหรือในกิจกรรมถัดไปอีกหลายๆเรื่องค่ะ
จบแล้ว เร็วๆนี้หรือเปล่านะ
เอ๊ะใช่ไหมนะใช่ไม่ปล่อยให้เหงานานค่ะไม่ปล่อยให้เหงานาน
เอ๊ะ
เอาจริงอ่ะใช่ยังจำวันที่เพิ่งแบบแต่งตัวมาบวงสรวงได้อยู่เลยอ่ะแล้ววันนี้คือวันจบ last อี พี แล้วมันไวไวจริงๆอ่ะเหมือนแค่แบบไม่กี่วันแล้วมันก็จบแล้วเหมือนเพิ่งไหว้ไปเองวันนี้ก็เอ้ยดีใจทุกคนที่ที่แบบได้มาเจอแล้วโปรเจกต์นี้มันผ่านไปได้ด้วยดีกระแสตอบรับก็ดีมากๆยังไงก็อยากจะฝากโปรเจกต์ถัดไปในอนาคตใช่ไหมคะท่าน ซี อี โอ
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
ทิ้งปมไว้ตอนเอ่อ อี พี ก่อนล่าสุดเนาะวันนี้จะยังไงคะ happy ending ไหมหรือว่าจบด้วยน้ำตา
มันขมนะ
โหผมสีได้ไหม
แต่มันก็
ไม่ขาย
เออ
ขมแต่ไม่ขาย คือ last เอ่อก่อนหน้าที่จะถึง อี พี จบใช่ไหมคะ ก็มันเป็นเรื่องราวความรักที่ ที่มันไม่ใช่แค่คนสองคนแล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องมองไปถึงคนรอบข้าง คนที่รักเราแล้วคนที่เรารักด้วย เราก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็รอดูใน อี พี สุดท้ายนี้นะคะ
เป็นแฟนๆจะจิกบอกหรือว่าจะต้องเตรียมทิชชู่คะ
เราทำทั้งสองได้
ใช่มือข้าง
เราสามารถเอาเบาะมาซับน้ำตาได้ไหมคะ
หนูว่าจะต้องให้พี่ staff
หรือมือข้างหนึ่งจิกมือข้างหนึ่งไอ้นี่ก็ได้ค่ะ
อาจจะต้องให้พี่ staff เตรียมทิชชู่ไว้ให้หน้าโรง
แต่รับรองว่าไม่มีใครเคยเห็นคุณหนึ่งในใน part ใน part สุดท้ายนี้แน่นอน
อืม
แบบ ไม่มีใครเคยเห็นแล้วก็ไม่คิดว่าคนอย่างคุณหนึ่งจะทำแบบนี้ได้จริง
อ่า
อืมอยากรู้แล้วล่ะสิ
ก็พลาดไม่ได้
หนูก็อยากรู้นะเนี่ย
<laughs> อยากรู้แล้วล่ะสิ
ๆโอ้ยก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้ง inter fan ทั้งไทยแฟนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราอย่างดีมาตลอดนะคะ ก็ถ้าถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ก็ ก็ทำให้กำลังใจที่พวกเรามีมันก็ไม่มาถึงตรงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ก็รู้สึกว่า มันฝ้ายอย่างที่ฝ้ายบอกทั้งดีใจแล้วก็ใจหายไปในเวลาเดียวกัน ก็ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณแทนใจที่พวกพวกเรามี
วันนี้นอกจากจะดู อี พี สุดท้ายร่วมกับแฟนๆแล้วมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษกับแฟนๆไหมคะ
มีกิจกรรมอะไรไหมคะพี่ไอซ์
ก็เดี๋ยวเราจะมีโชว์จากน้องๆนักแสดง BLANK THE SERIES ด้วยค่ะแล้วก็ มีสัมภาษณ์สัมภาษณ์พิเศษคุยกันนิดหน่อยข้างใน
แสดงว่าเตรียมโชว์พิเศษมา
ใช
เตรียมค่ะเดี๋ยว่รอดูน้องๆได้เลยค่ะเป๊ะเวอร์
เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ
ซ้อมมาสามปีใช่ไหมคะ
ฮะ
สามสิบ
ฮะ
สามสิบชั่วโมง
ซีรีส์เพิ่งถ่ายไปเมื่อไหร่นะ
สามสิบปี เราได้อะไรจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ <laughs> ก็มีการซ้อมค่ะ ซ้อมกันหนักอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เราก็เต็มที่เท่าที่พวกเราทำได้ค่ะ
อ่านอกจากนี้แล้วความปังในไทยมันดังไปถึงต่างแดนเลย
อืม
ขายหมดด้วยแอบดูอี
ขายหมด
พี ไลฟ์กับแฟนประเทศอื่นด้วยเหมือนกัน
อืมเราไปประเทศไหนกันบ้างนะคะ
ที่กำลังจะไปนี้ก็จะมีฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์มาเก๊า
มาเก๊าค่ะ แล้วก็
ที่ไหน
เกาหลี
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 แล้วก็อีกหลาย ๆประเทศที่กำลังคุยกันอยู่
ใช่ ใช่
เพราะว่าเหมือนแบบพอมันกระชั้นชิดมัน มันเตรียมงานไม่ทัน
มันเตรียมไม่ทันใช่
เป็นไงคะเดี๋ยวจะได้เจอแฟนๆอินเตอร์ด้วย
ใช่
ดีใจค่ะ ดีใจได้เจอกันสักทีค่ะ
จริง
ได้เจอกันสักที ใช่ค่ะ เราก็จะไปหาเขา
เราไปหาเขาแล้ว
ใช
ด้วย
่
ความพิเศษแต่ละประเทศนะคะ
อุ้ย
แต่ละประเทศก็จะมีกิมมิคของนั้นๆอยู่ค่ะต้อง
ใช่
ต้องรอดู
รอดู
พวกเราก็ได้เตรียมแบบเป็น special show เป็นอ่ะถือว่าเป็นแบบเซอร์ไพรส์ละกันสำหรับ
ซึ่ง
Inter Fans
ซึ่งฝ้ายไม่เคยทำอีกเหมือนกัน <laughs> มันมันยากมากสำหรับให้ฝ้ายไปทำอะไรแบบนี้ฝ้ายแบบเครียดมาก แต่ว่าก็ ก็ไม่ได้เกินความสามารถ
แต่พี่ฝ้ายทำได้ดี
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะ ให้ฝ้ายตัดผมง่ายกว่า จริง ๆ ให้ฝ้ายตัดผมง่ายกว่า แล้วแบบพอฝ้ายเห็นแล้วฝ้ายแบบฮะให้ทำแบบนี้จริง ๆ ใช่ไหมแบบ ก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำออกมาได้ดีนะ
ใช่ confirm
พี่ฝ้ายซ้อม
confirm ค่ะรอดู
confirm confirm
เยอะสุดเลย
ได้เลยรอดูได้เลย
อ่า
เราเราน้องโยเป็นกำลังใจให้พี่ฝ้ายยังไงบ้าง
อย่านั่งดูค่ะ
โยนั่งดูแล้วก็บอกว่าพี่ฝ้ายเก่งมากอย่างเงี้ย
เก่งมากเนี่ยเพราะว่าหนูเหนื่อยหนูก็เลยให้พี่ฝ้ายไปก่อนเลย
มีเท่านี้เลยจริงๆค่ะ นั่งดูแล้วก็บอกเก่งมากไม่ว่าฝ้ายจะ
แต่หนู หนูก็ถ่ายรูปให้นะ
จะทำผิดทำถูกเก่งมาก
เก่งมาก
อ่ากำลังใจที่ดีแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ support
อ่ะแล้วทางคู่นั้นเป็นยังไงบ้าง
อืม
ส่วนหนูเป็นเป็นทีม
หนูไม่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วค่ะอันนี้เป็นนักเต้นเท้าไฟเต้นมาตั้งแต่สามขวบ
โอ้โห
โอ้โห
โอแวะโอแวะออกมาคือเต้นได้เลย
จริงต้องรอดูเลยลายเป๊ะท่าเป๊ะที่สุดในปัตตภี
หนูเป็นเป็นคุณครูเป็นเทรนเนอร์ให้อีกทีหนึ่ง
ใช่อันนี้เป็นเทรนเนอร์สอนด้วย
เทรนเนอร์ส่วนตัว
คืออันนี้เป็นเทรนเนอร์แล้ว อันนี้มาเป็นเทรนเนอร์ อันนี้เทรนเนอร์ และเทรนเนอร์ฝ้ายอีกที คิดเอาความยากมันซับซ้อนแค่ไหน
ก็คือแบบ
ไม่แต่พี่ๆทำได้ดีทุกคนเลย
ถ้าจากร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเหลือมาถึงฝ้ายประมาณยี่สิบ
นี่อย่างที่ฝ้ายบอกให้ฝ้ายจำจำ section ในการตัดผมแบ่งผมไปว่ามันง่ายกว่า จริงๆ การเต้นน่ะ
อ่ะแต่นอกจากเรื่องนี้แล้วเมื่อกี้ที่ spoil ไว้ก็คือ ไม่ได้หายไปจากหน้าจอแน่ๆเออโปรเจกต์ใหม่
ไม่ได้หายค่ะ ไม่ได้หาย
spoil ได้ขนาดไหนคะ
spoil ได้ขนาดไหนฮะ
ไหนคะ
อุ้ยยัง spoil ไม่ได้เลยรอติดตามชม
ไม่ได้เลย
เออ
มีอีกมีอีกหลายๆอย่างที่เป็นผลงานของทางน้องๆอะค่ะออกมาอีกค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยเนาะใช่ฝากติดตามผลงานน้องๆด้วยนะคะ
อ่ะเอางี้ดีกว่าให้พูดถึงแบบขอบคุณถึงตัวละครของเราที่นำพาเรามาจนถึงตรงนี้
โหจะเศร้านะ
เราไปพูดกันในงานกันไหมอ่ะพูดตรงนี้เรายืนร้องไห้แล้วเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเลยอ่ะ
มัสคาร่าไหลเยิ้มเลย
ลูกอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
อ่ะถ้าอย่างนั้นขอบคุณแฟนๆแล้วกันเนาะที่แบบว่า ให้แบบเออกระแสเราเปรี้ยงป้างขนาดนี้แล้วก็เชิญชวนแฟนๆดู
ค่ะก็
อี พี สุดท้ายด้วย
ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สิ้นสุดการรอคอยแล้ว แล้ววันนี้ก็การเดินทางก็มาถึงแล้วนะคะ วันที่ฉาย last อี พี นะคะ อันดับแรกขอบคุณแฟนๆทุกคน ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ขอบคุณพี่ไอซ์ด้วย ขอบคุณนักแสดงทั้งสองคนน้องซ่าแล้วก็โย แล้วก็ขอบคุณพี่วันด้วย ที่วันนี้ทำให้ตัวละครแล้วก็นิยายเรื่องนี้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ พวกเราก็เต็มที่กันมากๆ แล้วก็ขอบคุณไทยแฟน inter fan ที่คอยสนับสนุน support พวกเรา ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครอยากเสริมอะไรอีกไหมคะ
อย่างไหม
อย่าเพิ่งร้องนะ
ห้ามร้องนะ
ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ support พวกเราเป็นอย่างดี พวกเราเอ่อรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักที่ทุกคนมอบให้ค่ะ
จริงๆเด็กค่ายเราอะค่ะอ่านแฮชแท็กกันเกือบหมดนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นที่แบบแฟนๆพูดถึงแล้วก็เห็นที่แบบแฟนๆแท็กน้องๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเกือบหมดเลยไม่ต้องห่วงว่าน้องๆจะไม่เห็น
จริงจริง คือ
ใช่
สองเช้ากลางวันเย็นเดี๋ยวดูหมดเลย แต่ใช่หนูดีใจทุกครั้งเลยเวลาแบบตั้งแต่งานแรกจนถึงงานเนี้ย เวลามีคนคนมีคนมามีมีพี่นักข่าวมา ทุกอย่างมันทำให้มันสมบูรณ์ ทุกจริงๆ ทุกวิวใน YouTube ทุกแรงสนับสนุน ทุกคอมเมนต์ที่เห็นอะหนูอ่านหมดเลยแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นแรงใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ทุก
support ทุกๆแรง support มากๆเลยค่ะมันเป็น หนูจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วย ทุกขอบคุณทุกโอกาสด้วยค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ
ตัวแทนขอบคุณกาแฟนิดนึงครับกาแฟนิดนึง
Um,
Speak
thank you you guys for supporting us. Like um <laughs> we will do the best for the next project to like continue the quality for you guys. Thank you. Love you. Um
ที่เราพูดกันบ่อย
我很感谢你们的支持，我爱你，非常爱你。
ๆ我爱你
我爱你
我爱你
อ่ะสุดท้ายแฟนๆน่าจะอยากได้ยินประโยคนึงขอจากโยโกะละกันพูดว่าอันหนึ่งเวลาแบบไหนบอกสิ
ขอบคุณนะคะ
เราเอาเราเอาซีซั่นไหนคะ
เอาแบบอ่ะอัปเดตนี้เลยค่ะ
เออจริงเออจริง
อ่าหนึ่งค่ะ
เออ อาจจะต้องคุณสามหน่อยไหมคะ
ค่ะ
ฮะ
ลองลองมาริซ่าคุณสามหน่อยไหม
คุณสามคะ
น่ารัก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ